เฟนช่องเจ็ดช็อก รับต้นปี พระเอกลูกรักคนนี้ไม่ต่อสัญญาปิดฉาก สิบสี่ ปี ทำเอาบรรดาแฟนคลับใจหายไม่น้อย เพราะล่าสุดเมื่อวานที่ผ่านมา หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทางวิกหมอชิตได้โพสต์ภาพรวมนักแสดงในสังกัดที่เกิดในเดือนมกราคม ซึ่งมีทั้งหมด ห้า คนได้แก่ สี่ มกราคม ฝน ปริตา เก้า มกราคม ภูมิ เกียรติภูมิ ยี่สิบเอ็ด มกรา จิน จินนะ ยี่สิบเจ็ด มกรา บิ๊กเอ็ม กิตติฤทธิ์ สามสิบเอ็ด มกรา การ ณัฐชา แต่แฟนๆสังเกตเห็นว่ารายชื่อของพระเอกมาดเข้มที่ถือว่าเป็นโลโก้ของช่องอีกคนคืออ๋อม อรรคพันธ์ ณ มาศ ไม่ได้อยู่ในภาพนี้ด้วย เพราะหนุ่มอ๋อมเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม หลังจากนั้นต่างมีแฟนคลับเข้าไปคอมเมนต์ถามไถ่มากมาย ซึ่งต้นสังกัดได้ตอบเองว่าอ๋อมหมดสัญญาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ท่ามกลางแฟนคลับที่ได้รับข่าวก็ยังพร้อมใจสนับสนุนอ๋อมต่อไป